สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์จากแอป Temu นะครับ อันนี้ได้มา0 บาทนะครับ ที่เมื่อวานผมแกะรีวิวไป แต่ว่ายังไม่ได้เทสไมค์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย แต่ตอนนี้ผมกำลังใช้ไมค์ตัวนี้พูดอยู่นะครับ ตัวนี้นะ นี่ เป็นไมค์ที่ราคาถูกแต่คุณภาพดี มันดีกว่าตัวนี้ไหมครับทุกคน ไมค์ที่ผมใช้จากหูฟังตัวนี้ สามารถถอดได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน ตัวนี้ มาอย่างแรกนะครับที่เราต้องมีคือสายแปลงนะครับ สายแปลง อันนี้จะเป็นหัวไทซีนะ สายแปลง เพราะว่าสายของตัวหูฟังเนี่ย มันเป็นสาย USB นะและตัวที่เชื่อมกับตูดหูฟังคือไทซีเราก็ต้องเสียบเข้าไปตรงนี้นี่ แล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปในรูนี้ หรือรูไหนก็ได้ครับปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าช่องไทซีเลย เดี๋ยวผมเอาไม้ตัวนี้ออกก่อนนะครับเอาตัวนี้ออกก่อนเนี่ยพอเสียบเข้าแล้ว ไฟมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะ ไฟมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับอันนี้สามารถตั้งได้นะ ตั้งได้ มา นี่ว้าวเสียงดีไหมครับฮัลโหลตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะ อย่างนี้ก็ นี่ต้องปรับเก้าอี้ให้มันเตี้ยลง สวัสดีครับ แล้วถ้าปรับสูงขึ้น ก็จะต้องนี้ สวัสดีครับ นี่มีไฟ RGB หลายสีนะครับ แต่ปรับสีไม่ได้ จะมีปุ่มตรงนี้ นี้น่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่เป็นเพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ลดใช่ไหม เดี๋ยวขอลองหน่อย เสียงผมลดไหมครับ ลองเพิ่มดู ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คืออะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ ผมไม่รู้อะ แต่สามารถกดได้ครับ โอเค ทุกคนคิดว่า ทุกคนอยากให้ผมใช้ไมค์ตัวไหนทำคลิปครับ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ครับ มา แล้วสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ